มันดูไม่ยากหรอกว่า ไปตรงไหนเนี่ยคือถ้าพวกผู้สื่อข่าวลงไปดูที่หน้างานก็จะเห็น ถ้าเกิดเขาทำอย่างเต็มที่แล้ว มันก็จะมีผลอย่างหนึ่ง ถ้าแบบเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ก็จะมีผลอีกอย่างหนึ่งพวกนี้ดูไม่ยาก ระดับผู้บริหาร ระดับอธิบดีระดับคนที่เติบโตมาเป็นผู้ว่าแล้วเนี่ยเขาไล่เช็คไปยัง ในอำเภอต่างๆได้นะครับว่า ประสิทธิภาพในการ ทำงานเป็นอย่างไร
อย่างกรณี
วันนี้ ก็ขนมาทั้งกระทรวง นะครับถ้าแก้ไม่ได้มันก็ไม่มีแล้วกระทรวงนี้เพราะฉะนั้นต้องแก้ให้ได้ นะครับ
อย่างการ
ผู้ว่าก็เห็นถึงความซีเรียสถึงความรุนแรง ของการเผา พวกนี้ถ้าเกิดยังปล่อยให้เผาต่อไป มัน ก็เป็นไปไม่ได้เรา ต้องแก้ไขทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน